เมืองไอรัตเข็มขัด
ฮะ มันไม่ได้ไปใส่ไก่ได้หรอ
ปลาบอยนอกแน่มันนั่งยาก
ครับบอลน้ำบ่
ปลาบอยนอกเลยเพื่อน
เล่นจริงๆเราเนี่ย
ดูดูอะไร
ดูพ่อ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
เดี๋ยวก็จะ
เหงื่อออกไหม
เออ
ของใครจะเป็น
โอ้ยกูถ่ายหรอกเว้ย
เอาโทรศัพท์ใส่โทรศัพท์
โทรศัพท์อ่าโทรศัพท์มึงเนี่ย
ว่าสตาร์ทรถไว้ด้วยนะว่าจะปิดประตูรถเลยแล้วมาเอา
เออไปปิดไปไปปิดไปปิดรถให้นะครับ เอออะไรนี่
อะไรกันนะ
บ้านเด็ก
ไปปิดรถนะ
อุ้ยได้ศิลปินไทยมันไม่หรอ
โอ้ยเสียปากแน่หนูเมื่อไหร่บ่สิ้น
จังหวะนี่เหรอ
สิ้นปากแตกไว้ยัง
กระสอบกระสอบนะ
เมื่อไหร่บ่
เรียกที่สูบอย่าง
ปากกระป๋อง
บ่ต้องให้ลงมารถไปนั่งอยู่ในรถเลย
มันบอกออกมาต้องออกคอนเซลเลอร์เสร็จไปมันเป็นห้อยแดง
พ่อพ่อใช่ไหม
พ่อค่ะพ่อ พ่อค่ะ
เอาทายเปล่า
พ่อแท้ๆวะ
บอมันเป็นพ่อแท้
มาแล้วบอกอะไรลูก
มากูกูเครียดเครียด ที่แรกกูก็ว่าแต่เขาเอาแฟนมานำเออ
มาแท้
ก็เสียใจบ่ได้แท้พ่อพ่อเขาบางหันเขาย่างไปก็บอกพ่อพ่อกุญแจอยู่ในรถไหมครับเออพ่อเขา โล่งเลยบัดนี้
อะไร
มึงเบิ่งผัวเราเนี่ยกูจะกอดเนี่ย
เอาพ่อไป
มึงดูพ่อเขาหน่อยก็ต้องพ่อ
ๆมันต่อยคนอื่นทายเห็นไหม
มึงก็ถือที่ไหนเอา
ตั้งเวลาเอาก็ได้
มึงพ่อเขากูบอกให้มึงดูพ่อเขา
กูดูอยู่
มาแล้วมาแล้ว
คนมากมึงถือโทรศัพท์ที่เหรอนี่คือ มันไม่คือเห็นไหมนะแขนน้องมันบังหน้าก็ดี
ปากจะเป็นยังไง
ให้น้องน้องมันถ่าย
คือตีปากค่ะ
เรียบร้อยเซ็นเซอร์
มึงดูพ่อเขา อ้าวอีกอีกลงส่งไว้อ่านนะ
โอเค
โอ้ยบ่ได้รับ
เอา
พอแล้ว
ไอ้น้องส่งรูปไปที่หลัง
เอาส่งรูปให้อ้ายนะ
ตั้งจิตใจมันบ่พอ
ให้สนุกส่งทางไหน
ทางไล่แหละเนาะจะเอาไล่ไปทีละแรกไอ้ไล่แล้วก็ส่งมาทางไล่อ้าย
อ๋อ
บ่แม่นไล่พอนะ
บลา
เอออ่ะ
เอามามาได้แท้
ส่งมาทางไลน์อ่ะเด้อ
โอเคค่ะ
มาถ่ายรูปบอโทรศัพท์อยู่ห้องถ่าย
เดี๋ยวส่งมาให้อ่านนะ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ไอ้ทักไปแล้ว
คือว่าตื่นนะ
บอกออกมา
ไม่รู้สมาธิกูอยู่ฝั่งนี้เลยตอนนี้ บักซ่องยังก่อน
เอาไว้นะ
มึงต้องยังหอม
บักซ่องเล่นเด็กกูกับเล่นเด็กกันแล้ววะ
เอาเอาเร็วเร็วเร็ว
แบบจัง
เอาเร็วๆจริงนะ
ใส่ใส่จะว่าสิบริ
ให้ไอเล่นเป็นพระเอกซะเดี๋ยวท่านบอตอนนี้
อย่าเห็นตินเนี่ยเห็นตั้งเครื่อง
งูนี่แหละตั้งเวลา
ลูกไปมาเยอะกว่าเนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเดี๋ยว
ตลอดเลย
กลัวเล่นได้ตอนเนี้ยแต่คลิปออกไปอ่ะเดี๋ยว
ต่อไปต่อไป
ไปตัวมัน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งกับชะเง้อเอาล่ะเบิ้งไอเบิ้งไอเป็นเมี่ยนไว้แนบมาทางไอ ก้มลงไปคืนดูโทรศัพท์คืน ถึงกันมาครั้งที่สองเห็นแล้ว
ปิ๊กปิ๊ก เบิดกันนักเอกเอาไปดูหรอก เสียเสียแต่นักเอก
แล้วก็มาเองความ
พ่อเขาเขาเอิญแบบพ่อพ่อ ดูพี่เป็นเมียนไหมนะ ดูมือพี่นะ เอา
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาเล่าดิ
ดูมือพี่นะ
มันชวนแล้วเว้ยมันมีตัวคน
สัญญาที่กูตกลงกับยศไว้นะ
ข้อข้อพันธสัญญาใช่ไหม
เออสัญญาที่เราจดกันไว้ตอนที่เรายศโทรหาพี่อ่ะ
ปึ๊บไปเลยก็ได้ตัดไปให้
ที่ขอฉาก love scene
ขอทั้งหอมเลย
จำได้นะ
ขอพออยู่ข้างหลัง
มันว่าแฟนบ่อยู่กับว่าอีกอย่าง เกรงใจน้องเขา โอ้โอ้ไม่ใช่ พ่อพ่อเขาไม่ได้ไม่ได้เลย พ่อ
ไม่เขาแกล้งเฉพาะ
กูก็โล่งเลย พ่อบอก
ดีใจแห้งสิ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีฉาก love scene มีฉาก love scene เอาค่าตัวแค่ค่าน้ำมันพอแล้ว
เนี่ย
ค่าตัวก็ต้องเอาเนาะ
แบบนี้แบบนี้ขอแค่ค่าน้ำมัน
คุยกันได้ใช่ไหมโอเคครับจับมือนะ
ไอ้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้ถามนะ มีเบอร์ติดต่อที่แบบไม่ผ่านแฟนเราไหม แบบแบบ
ส่วนตัวแห้ง
กูโทรไปเนาะ
มี
กูโทรไปปุ๊บ กูโทรมาผิดหรือเปล่า
ไม่ก็เบอร์ผู้จัดการไง
อ๋อเหรอ
อันนี้อันนี้เบอร์เขาเลยเหรอ
เออเป็นเบอร์รับงาน
เบอร์รับงานเอาแบบเบอร์บอรับงาน
บ่เกินเดือนหรอกมึงอ่ะบ่เกินเดือนดอก
เกินเดือนหรอก นั่งถนัดบ่ เบิ้งไอ้รับเข็ม
ฮะ มันไม่ได้ไปใส่ไก่ได้หรอ
ปลาบอยนอกแน่มันนั่งยาก
ครับบอลบ่
วัดเส้น
ปลาบอยนอกเลยเพื่อน
เนื้อแน่นจริงๆเราเนี่ย
ดูดูอะไร
ดูพ่อ
เอาขึ้น
เนื้อแน่นจริงๆเป็นผู้หญิงแล้วเนื้อแน่นมาก เอายังเอายัง
เอาให้ดีๆดิแหละบอยเอ็ดบอดีๆ
เฮ้ยเอาตั้งใจเล่นดิเฮ้ย
เอ็ดบอดีๆดิ
เฮ้ยอย่าเล่นดิเฮ้ย
เอ็ดบอดีๆดิ
เออ
ทำบอกคืนดิเขาจะถ่ายแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าเล่นดิกูกลัวไม่จบคลิปไม่จบเพลง
ทำบอดีๆเขาจะถ่ายแล้วเนี่ยทำบอกคืนเลยเร็ว
เอาเอาเห็นบอกขึ้นอีกบางนี่ก็ทรงกูจังเลย
เออเห็นบอกคืนตัว อืม
อืม
กูให้ขนาดนี้ไม่เกินเดือนหรอกมึงอะ
เดี๋ยวกูเกม
หลังจากคลิปนี้ออกไปก็ดูแล
ยังไงเบิร์ดระบอสิ้น เบิร์ดระบอ
เหลืออะไรอยู่
เอาคู่ไป
ถ่ายเบิดมือ
ไอ้ ขอช้าขอช้าฝนนี่ตกแล้วเนี่ย
โอ้ยศให้ไอ้พักก่อน
ไป
ให้ไอ้พักก่อนซะ
โอ้มันหลายซีนมันสวยสีแล้ว
โอ้ให้ไอ้พักก่อนให้ไอ้หัวแต่ถ่ายแล้วมั้งคันนี่
เอา
ถ่ายฉากอื่นก่อนไป
มันเดี๋ยวหลายฉากอยู่ด้วยไอ้มันฝนมากเลยเนี่ยมันเร่งรัดด้วยเนี่ยมือเดียวมันมาแล้วด้วยเนี่ย
ถ่ายฉากอื่นก่อนถ่ายฉากอื่นก่อนไป
ฉาก love scene ไหมไอ้
ฮะ
ฉาก love scene ไหม
เอาไปซะน่ะ
ฉาก love scene
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเร็ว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 
เมื่อกี้ก็มาอ่อนเพีย
ฝนมันสิตกมึงสิถ่ายยังเออ
เอา
ไปไป
แบบแต่ว่า
ไปฉาก
ไป ถ่าย
ฉากฉาก love scene
นี่บ่ นี่บ่คนเขานำ
ลุกเรียนเลย
โอ้เห็นดีกว่าทีมเวิร์กอีกแล้ว
ถ่ายถ่ายเริ่มสิ้น ถ่ายถ่ายทางไหน
ไปไปไปแล้วมันสิแล้วมันสิบ่แล้วฝนตกแล้วเนี่ย
ขึ้นเทิงขึ้นเทิงเลยเห็นบ่บันไดน่ะหัวกระไดอ่ะ
บ่แม่น
เอาเมนกับบาสรถนี่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ของแท้เราเงินเราเงินจังซี่บ่
หนักกว่าอีก
บ่
อันนี้แสดงที่ซื้อนี่
ข่อยเห็นในรถแล้วข่อยเห็นในรถแล้วเมื่อกี้นี่ข่อยเห็นในรถแล้วข่อยถ่าย
แสดง
พี่เขาบอกว่ามันเป็นการแสดง
ภาพเก็บไว้ไปแล้ว
ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ
โน่ต่อเป็นคนไทยนะ โน่เป็นคนเบิ้ง เบิ้งผัวเขา
ออกมาเลย
บอกว่ามันคือการแสดง
มันคือการแสดง
มันคือการแสดง ฮะ
มันสมจริงมากใช่ไหม
มันสมจริง นี่ก็ได้ฉากเบื้องหลังเลยด้วย
นี่
ไอ้ฉากเบื้องหลัง แล้วได้แล้วฮะ
เดี๋ยว ศิลปินสิ่งนะครับ ไปไปใส่เข้าไป
อันนี้ยศไอเฮ็ดเพื่อทีมงานโตได้นี่ฉากเบื้องหลังนี่
ยังอีก กลัวไม่พูดจะดีกว่า
ได้ได้แต่ค่าน้ำมันเด้อมื้อนี้เด้อ